Pazzesco! Alla Michael Jordan!
กูรูเล่าลึก
เราควรจะคุยเรื่อง นักกีฬาหน้าหวานนะ
เอาเรื่องหนังผู้ใหญ่ก่อนดีกว่าพี่มันเรื่องแบบเบาๆอ่ะเอาเรื่องหนักๆไว้ข้างหลังดีกว่า
เรื่องต่อไปนี้นี่ไม่ใช่พูดลอยๆฮะเป็นการวิจัยมาเลยนะศึกษามาเลย
ของมหาลัย Bangor University ของเวลส์ ตีพิมพ์ในวารสารฮอร์โมนและพฤติกรรมผู้ที่ทำหัวหน้าทีมคราวนี้ก็คือดร.คริสเตียนเจคุก
อืม
และดร.แบลร์ทีคริเวอร์
นี่หัวข้อศึกษาพบว่าการที่นักกีฬาดูหนังผู้ใหญ่ก่อนแข่งผลงานจะดี
อืมจริงหรือไม่
โอ้โห
เขาทดสอบยังไงครับพี่
ให้นักกีฬาดูหนังสั้น
อืม
ประเภทต่างๆนะความยาวประเภทละ4 นาที
ครับ
มีหนังโป๊
เออ
หนังฆาตกรรมรุนแรง
เออ
หนังเศร้า
เออ
หนังตลก
ทุกแนวเลย
หนังการฝึกซ้อมกีฬา
เออ
และหนังสร้างแรงบันดาลใจ
ทุกแนวของหนังเลยอ่ะ
ความยาวแค่4 นาที
ขาดแค่หนังตะลุงอย่างเดียวยังไม่มีนะฮะเท่าที่เห็นนะ
นี่ให้เดานะถ้าไม่ทราบการผลการศึกษาเป็นไงเนี่ยหนังการฝึกซ้อมกีฬากับหนังสร้างแรงบันดาลใจน่าจะช่วยนะ
ช่วยให้ผลงานดีขึ้น
อ่า
ผลงานดีใช่ไหมฮะ
ใช่แต่คำตอบเป็นไงฮะ
คำตอบเป็นไงฮะ
ตามมาต่อไป
อ่าอ่ารอ
อ่า
ให้ดูเสร็จแล้วก็ทำการวัดระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนผู้ชาย
ฮอร์โมนเพศอ่ะ
ฮอร์โมนผู้ชายจากน้ำลาย
อืม อืม
โดยเขาตรวจน้ำลายเนี่ยก่อนดูหนัง
อ่ะกรองหนังตัวหนึ่งทีก่อน
นะฮะแล้วก็หลังดูหนังภายใน15 นาที
อืม
ก็ตัวอีกทีหนึ่ง
ตรวจ2 ครั้ง
ครับ
ก่อนและหลังดูว่ามัน
ต่างกันไหม
ต่างกันไหม
มา
อ่าพบว่าอะไรฮะ
พบว่าหลังจากดูหนังโป๊จบระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในน้ำลายของนักกีฬาจะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเมื่อเทียบกับดูหนังเศร้า
อืมดูคนละอย่าง
อ่า
หนังคนละอย่างนี่คนละคนกันใช่ไหมเอามาเปรียบเทียบกันอ่า
หนังเศร้าน้อยกว่าหนังเศร้าน้อยกว่าหนังโป๊อ่ะแล้วฮอร์โมนนี้มันช่วยอะไรพี่
ฮอร์โมนนี้มันทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแข็งแรง
อืม
และที่สำคัญก็คือทำให้มีสมรรถภาพทางเพศสูง
อืม
ไอเทสโทสเตอโรนเนี่ยถ้าลดลงเนี่ยจะทำให้เหนื่อยง่ายความต้องการทางเพศลดลงนอนไม่ค่อยหลับ
อ
นั้นืมีฮอร์โมนนี้จะดีกว่า
ม แสดงว่าดูหนังเศร้าแล้วมันน้อยลงใช่ไหมอืม
อืม
จากตรวจน้ำลายแล้วนะเขาทดสอบนักกีฬาต่อด้วยการให้ยกน้ำหนักในท่า squat
อืม
ท่า squat รู้จักไหมที่ใช้กล้ามขาที่แบกเนี้ย
ครับแล้วย่อตัว
อ่าแล้วยก อ่า
และยกยืนขึ้นอ่ะ
ยืนขึ้นเนี่ยท่านี้
เนี่ย
ยืนขึ้นอ่ะใช้เท้าอ่ะ
อ่า แบกไว้ใช่ไหมแบกคานไว้ไม่ได้ยกน้ำหนักเหมือนแข่งขันที่ต้อง
ใช่ครับแบกไว้แบกไว้
snatch clean and jerk
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แบก
ไม่ใช่
แค่อยู่ไหล่
ไว้ยกน้ำหนักในท่า squat เนี่ย3 ครั้งติดต่อกันหลังจากดูหนังสั้นจบในแต่รอบ
อืม
ดูทุกหมดเลยดูหนังโป๊หนัง
อ่ะทุกแนวทางเมื่อกี้
ชีวิตหนังเศร้าหนังตลก
ให้กำลังใจนู่นนี่
อ่า
แล้วก็ทดสอบด้วยท่า squat
สามครั้ง
3 ครั้งติดต่อกัน
เป็นไงฮะ
ผลการทดสอบปรากฏว่าหลังจากดูหนังโป๊จบเนี่ยมีพลังการยกน้ำหนักท่า squat ติดต่อกัน3 ครั้งมากกว่าเมื่อเทียบกับดูหนังประเภทเศร้าหนังตลกหรือหนังสร้างแรงบันดาลใจ
หัวเราะหัวเราะทำไมหัวเราะ ทำไมหัวเราะเลย
ไม่รู้จะอยู่มันมาเองสรุปดูหนังโป๊มีพลังมากกว่าหนังเศร้าหนังตลกหนังแรงบันดาลใจอ้าวโอเค
เออเออ เออ
รู้กัน
หนังแรงบันดาลใจทำอะไรไม่ได้เลย
แม่
หนัง
แล้ว
หนังฝึกซ้อมกีฬาก็ยังทำอะไรไม่
พี่คิดดูที่พูดมาหนังเศร้าหนังตลกหนังแรงบันดาลใจอ่ะพี่คิดดูทุนสร้างแล้วกัน
เออ
กระทุนหนังโป๊กระทุนหนังโป๊
เอ้าก็ทำให้
โอ้โห
แรงบันดาลใจเยอะเพราะว่าผู้แสดงน้อยไง
ทุนหนังโป๊ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ อ่ะเรื่องหนังรุนแรงอ่ะมีหนังรุนแรงอ่ะแอคชั่นอ่ะแอคชั่นอ่ะ
หนังแอคชั่นหนังแอคชั่นน่ะ มีไหม
หนังรุนแรงหนังการฝึกซ้อมกีฬา
เออ
ก็ทำให้มีพลังมากขึ้นในการยกน้ำหนักเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อพอๆกับหนังโป๊
ยังไม่มีแค่หนังโป๊อันดับหนึ่งนะยังมีหนังความรุนแรงกับหนังซ้อมกีฬา
อ่า อ่า
นี่เป็นหมอนะ
อ๋อ
ดร.มูฮัมหมัดเมอร์ซ่าเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนกเขาไม่ขันของรัฐนิวเจอร์ซีย์ของอเมริกา
อ๋อคุ้นๆว่าเขาเคยมาตัดสินนกเขาขันที่เมืองไทย
นักเขา ทางภาคใต้ที่ภาคใต้ใช่ไหม
กรูกรู
ไม่ใช่
อ๋อเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มา
นั่นอันนี้ ชักกรงขึ้นไปอะนะ
อ๋อที่เอากรงลงมากรงสวยๆอ่ะนะฮะ
ไม่ใช่
กรู
ดร.เมอร์ซ่าบอกว่าแม้ว่าการดูหนังโป๊อาจจะช่วยให้พลังสูงขึ้นสำหรับนักกีฬา
อืม
และเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนแต่ก็ให้คำแนะนำว่าถ้าดูหนังโป๊มากเกินไปเนี่ยจะมีผลเสียต่อสุขภาพจิต
โอ
อา
้
อืม
จทำให้น้องชายไม่ขึ้น
อืม
เพราะว่าไปคาดหวังตัวเองว่าจะแรงไม่ตกเป็นชั่วโมงเหมือนกับพระเอกหนังโป๊
อ๋อ
เปรียบเทียบตัวเองกับพระเอก
ไปเปรียบเทียบตัวเองกับพระเอกโอ
อ๋อ
้
พอปฏิบัติภารกิจไม่ได้ยาวนานแบบพระเอกหนังโป๊
อืม
อ๋อ
ก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองขาดความมั่นใจในตัวเอง
โอ้น้อยโอ้
โอ
ส่ง้ผลให้นกเขาไม่ขันมีปัญหาชีวิตในที่สุด
โอ้โหนี่แต่ว่าดูมากนี่งูหัวไม่ขึ้นนะ
เฮ้ย ใครคิดอย่างนี้นี่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าในหนังเนี่ยเขาตัดต่อได้
เหรอ
และอย่างหนึ่งในหนังเนี่ยเขาต้องคัดมาแบบอเวนเจอร์แล้ว
อือหือ
พวกนั้นคือแบบสั่งได้หมด
ยังอาหารตามสั่งเลย
อย่างนั้นเลยมืออาชีพเลย
ก็ต้องเชื่อเขานะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกเขาไม่ขัน
ก็ต้องเชื่อเขาฮะเขาศึกษามาอย่างระดับนั้น
เออ
ในช่วงปี 2020 ช่วงที่โควิด -19 ระบาดอย่างรุนแรง
ครับ
การแข่งขันกีฬาทั่วโลกไม
ยกเลิกไม่มีแข่ง
ครับ
่มีกีฬาสดให้ชมทางโทรทัศน์ส่งผลให้แฟนกีฬาที่คลั่งไคล้กีฬามากๆเนี่ย
ไม่มีดูเพราะว่าไม่มีแข่งก็ไม่มีถ่ายทอดไง
ใช่
ไม่มีกีฬาดู
อ่า
แล้วยังไง
แต่ก็ดูหนังโป๊ที่เกี่ยวกับกีฬา
โอ้โห
อ๋อก็ยังหาคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับกีฬา
ก็มีนักกีฬานะมาเป็น
มี
ดารา
ญี่ปุ่นมี
อ่าใช่ไหม
เลิกจากว่ายน้ำยิมนาสติกอะไรเงี้ยมาแสดงอ้าวเว็บเดียวกันแน่เลย
อ่า ไหน ส่งให้ดูหน่อยสิ
เว็บไซต์ sporttally.com ที่ให้ข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับกีฬาและสุขภาพของคนอังกฤษได้ทำการสำรวจเพื่อค้นหาว่ากีฬาหรือการออกกำลังกายประเภทใดที่คนใช้เป็นคำค้นหาเกี่ยวกับหนังผู้ใหญ่มากที่สุดในรอบปี 2020
อื
อ่ากีฬาที่เกี่ยวข้องกับหนังผู้ใหญ่เนี่ยเขาหากีฬาประเภทไหนสรุปว่าเป็นกีฬาอะไรฮะ
ม
มากที่สุดคือคำว่าโยคะ
อ๋อ โยคะ
เฉลี่ย 8,100 ครั้งต่อเดือน
อือหือ
ก็ คือหนังโป๊ก็จริงแต่ว่าเป็นหนังโป๊
ที่มีโยคะเข้ามา
กีฬา
ที
เกี่ยวข้อง
อ่า
่
อ่าใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
เอากีฬาโยคะเป็นตัวเดินเรื่อง
ครับอืม
โอ้จริงๆมันน่าจะเป็นยิมนาสติกด้วยนะถ้าได้ไหม
แล้วแต่เขาโยคะไงพี่
กอล์ฟก็มี
อ๋อมีด้วยโอ้โห
กอล์ฟผมไม่เคยดูนะจริงเหรอมีกอล์ฟด้วยเหรอ
กอล์ฟญี่ปุ่นชอบมาก
อ๋อเหรอ
ผมเห็นแล้วก็เป็นความรู้ว่า
หาข้อมูล
อืม
หนังโป๊ กี่ยวกับกอล์ฟก็ยังมี
เอออ๋อนี่เข้าปาก
โยคะที่หนึ่งอันดับสองลงมาคือมวยปล้ำ
เอาแน่นอนก็ชื่อมันบอกแล้วนะ
มวยปล้ำโดยตรงเลย มวยปล้ำมวยปล้ำ
ค้นหาเฉลี่ย 5,400 ครั้ง
ฮะ
อันดับสามมาแล้วยิมนาสติก
อ่าเป็นไงเนี่ยอ่า
นี่ไงยิมนาสติกแล้ว
ยิมนาสติก 2,900 ครั้ง
โอ้โห
โอ้โห อันดับสาม
เทนนิส
เทนนิสก็มา
อันดับสี่
เอ๊ะเทนนิสนี่นึกไม่ออกมันกลางแจ้ง
ก็แต่งตัว
อ๋อ
อ๋อเทนนิสแต่งตัวเทนนิส
เทนนิส 1,900 ครั้งอันดับ 5 ก็มีเพาะกายฟุตบอลกอล์ฟนี่ไง
อ๋อนี่ไงกี่ครั้งฮะ
โอ้โห
1,600 ครั้งต่อเดือน
หนึ่งนะมีพิษณุลิงกัดครั้งหนึ่งอ่ะ
เพื่อความรู้เพื่อความรู้
เพื่อความรู้คลิกเพื่อความรู้
จริงๆอีกอย่างน่าจะมีนะอะไรไหม
อะไรฮะ
ขี่ม้า
ขี่ม้า
นะนึกภาพออกไหม
ขี่ม้าอ๋อม
เออเออนะ
ี
นั่นเป็นอังกฤษใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าชาติอื่น
ที่น่าสนใจคือเว็บไซต์สำรวจค้นหาหนังผู้ใหญ่ของคนอเมริกัน
เอาอเมริกาละอ่ะ
พบว่าคนอเมริกันค้นหาคำว่า soccer เฉลี่ยเดือนละ 5,400 ครั้ง
อุ้ย
Soccer ของอเมริกันเขาเป็นอเมริกันฟุตบอลป่ะ
ไม่ใช่ soccer คือฟุตบอล soccer คือฟุตบอลฟุตบอลที่เราเตะ 11คนเนี่ยอ่า
อ่า ครับฟุตบอลปกติอ่ะฟุตบอลเรา
โอ้ soccer นี่เดือนละ5,000กว่าครั้ง
ทั้งที่อเมริกานิยมอเมริกันฟุตบอลนะ
ใช่เป็นกีฬาประจำชาติเลย
แต่คน
ต้องใส่ชุดใส่อะไรไง
แล้วอเมริกันฟุตบอลนะฮะน้อยกว่าไหม
รายการนี้ห่างทุกคน
กี่ครั้งฮะ
ของ soccer นี่ 5,400 อเมริกัน
ครับ
อืม
ฟุตบอลนี่ 4,400 ครั้ง
โอ้โหต่างกันตั้ง1,000ครั้ง
ของพวกเราก็ปาไปพันกว่าครั้งแล้วฮะ
อืม
จบแล้วเหรอ
จบแล้วฮะ
เอ๊ะมันจบเร็วจัง
เน้นจบเร็วซะด้วย
มันน่าจะมีต่อนะ
กรีธามีไหมเมื่อกี้กรีธามีไหมฮะ
ฮะ
คือถ้าไม่มี
ยังไม่มีกรีธาไม่มีนะกรีธาไม่มีนะ
แต่พอบอกว่าโยคะนี่เรานึกออกเลย
อืม
โยคะ
กูรูอินไซต์
มาถึงเรื่อง Muscle Barbie
ครับ
นักกล้ามหญิงหน้าหวาน
บาร์บี้นี่คือตุ๊กตาใช่ไหม
มันบาร์บี้คงหมายถึงตุ๊กตาบาร์บี้แหละ
อ่า
ตุ๊กตาบาร์บี้ฮะ
คือ
น่ารักสวย
แล้วก็จะเป็น muscle คือกล้ามเนื้อ เนี่ยครับสาวรัสเซียอายุ 26 ปี
โอ้แจ่มเลยหน้าน่ารักเลย
โอ้โห นะ
พอใส่ชุดนี้เป็นสาวสวยจริงๆนะ
โอ้
โอ้โห
แต่พอถอดมาแล้วโอ้โห
โหถ้าถอดออกมาดิ
พอเบ่งกล้ามปุ๊บรู้เรื่องเลย
โอ้โห
ดูกล้ามท้องแข็งแรงมากนะ
เหมือน
ดูขาดิฮะ
คือรูปร่างกับหน้าตาเนี่ยไม่น่ามาอยู่
คนละคนอ่ะคนละคนอ่ะเหมือนตัดมา
คนเดียวกันใช่ มันเป็นภาพตัดต่อ
เธอชื่อจูเลียวินส์สัดส่วนรอบแขน 16 นิ้วรอบต้นขา 26 นิ้วเอว 26 อก
เอวเล็กก็ไม่ได้ใหญ่
โอ้โห
39 อก 39 ที่ไม่ใช่เนื้อหน้าอกใหญ่นะ
กล้ามเนื้อด้วย
กล้ามเนื้อ
รวมหลังอะ
แล้วสะโพกเท่าไหร่ดีฮะเนี่ย
รวมปีก
40
โอ้โห
สะโพก40
น่องอ่ะ
น่อง15 บาทอะไม่ใช่ไก่ย่างอะไรเนี้ย
ปีก
สูง 165 ก็เป็นผู้หญิงที่ไม่เตี้ยนะแต่ว่าตัวใหญ่ทำให้ดูไม่สูงน้ำหนัก 66 รัสเซีย
หุ่นโหดมาก เธอเป็นชาวอะไรพี่
แต่ชื่อ
รัสเซีย
ชื่อไม่รัสเซียนะมีเชื้อเยอรมัน
อืม
นี่ไอจีใช่ไหมฮะ
จูเลียวินมีผู้ติดตามทางอินสตาแกรมเนี่ย1 ล้านคน
นี่ 1M
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะครับเยอะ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 
เยอะไหม
เพราะว่าเธอโพสต์คลิปการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อขนาดใหญ่เป็นประจำ
แต่ด้วยรูปร่างของเธอกับหน้าตามันคนก็อยากติดตามมัน
ดูก็น่าสนใจฮะ
เป็นนักกีฬาประเภท power lifting
โอ้โห
ยกน้ำหนักกันดิ
ไม่ยกน้ำหนักแบบ
แบบ snatch clean and jerk ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แค่ยกขึ้นเฉย
ใช่
ยืนมั้งยืนยกอ่ะเดี๋ยวดูเนี่ย
ๆ ยกละค้าง
แบบนี้ใช่ไหมนี่ไง
มีหลายท่า
เนี่ย
เธอได้แชมป์รายการ World Powerlifting Congress เมื่อปี 2014 ตอนเป็นเยาวชนตอนอายุ 18 ปี
อืม
เธอยกท่านี้ท่า squat เนี่ยได้ 180 กิโล
180 กิโล
bench press เนี่ย 105 ท่านอน
อืม นอนแล้วยก
นอนนอนดันอ่ะ
นอนดัน
โอ้โหดูดิตัวโกงเลยอ่ะโอ้โห
อ่า
แล้วก็ท่า deadlift 165 กิโล
เราไม่ไหวพี่เข่าเข่าพังหมดอ่ะเรายกอ่ะ100 กว่าโลอ่ะ
น้ำหนัก60กว่ายกได้สามเท่าเกือบสามเท่า
deadlift นี่ 200นะพี่205นะเรานี่ไม่ขยับเลยมั้ง200อ่ะ
ระดับแชมป์อ่ะเนี่ยชูมือเลยระดับแชมป์อ่ะ
อืม 200 กิโลอ่ะโอ้โห
ตอนนั้นอายุยังไม่ถึง20
พออายุ 26อ่ะเธอทำท่า squat ได้ 275 bench press 175 deadlift 205
โอ้โห โอ้โห
เพราะหน้าตาสวยอ่ะจูเลียเลยได้ฉายาว่า Muscle Barbie
ดูดิฮะถ่ายรูปมาโอ้โหปิ๊บจริง
มันสวยหวานนะหวานไหมออกหวานนะ
หวานเลยก็สาวรัสเซียหน้าตาดีอยู่แล้ว
น่าจะอยู่ที่เรื่องของการแต่งหน้าด้วยใช่ไหม
ก็
อืม
เสื้อผ้าหน้าผม
ด้วยฮะ เธอแต่งหน้าเป๊ะนะแต่งหน้าเป๊ะอยู่ครับแต่กล้ามนี่หาซื้อไม่ได้นะฮะต้องแต่งเองนะฮะ
อืมอืม
เธอบอกว่าแม้เวลาที่ยกน้ำหนักเนี่ยแต่หน้าตาและผมของเธอจะต้องเป๊ะอยู่ตลอด
อืม
เพราะเธอชอบดูสวยในทุกสถานการณ์
โอ้โห
มันนึกถึงนักเพาะกาย
ฮะ
หูเบ่งเต็มที่เลยหน้าต้องยิ้มแต่หน้าต้องยิ้มใช่ไหม
เออแต่หน้าปริ้งเลยหน้าปริ้งเลย
อันนี้ยกหนักๆอย่างนี้มันหน้าต้องบิดเบี้ยวต้องเยเกหน่อยนี่ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีหน้าสวยเลย ไม่เห็นรูปหลุดเลยว่าหน้าเหยเก
อืม
มีบางคนบอกว่าเธอสวยแบบนี้แล้วกล้ามแบบนี้น้ำกล้ามจะใหญ่เกินไปไหม
ไม่เข้าใช่ไหม ดูไม่เข้าใช่ไหมแล้วเธอว่าไงฮะ
เธอไม่สนใจคำพูดเหล่านี้
อืม
เพราะถ้าหากว่าเธอเป็นผู้หญิงธรรมดาเนี่ยนะมีกล้ามแบบนี้
อืม
มันใหญ่
ก็อาจจะแปลก
แต่ว่าการที่เธอทำเพื่อแขข่งขันยกลูกเหล็กอ่ะ
ใช่ ทำให้กล้ามเพื่อลงแข่งขัน อ่า
อืม
มันก็จะจำเป็นต้องใช้กล้ามเนื้อ
ไม่มีกล้ามมันจะไปแข่งยังไงล่ะ
อืม
ใช้กล้ามเนื้อแบบนี้
อืม
ก็เลยต้องทำ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยมีน้อยคนที่จะทำก็น่าจะมีแง่วิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างใช่ไหม
ว่าคนรัสเซียก็บอกว่าผู้หญิงควรจะเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวทำความสะอาดบ้าน
อืม
อย่ามาเสี ยเวลาเล่นกีฬายกน้ำหนักกว่านี้เลย
อืม
โอ้เป็นความคิดโบราณมากเลย
ก็ใช่ใช่ไหม
โบราณโบราณนิดนึง
อยู่กับย่าเฝ้ากับเรือน
ประมาณนั้น
แต่จูเลียเขาไม่สนใจใช่ไหม
โอ้โห
เขาคิดนอกกรอบของเดิมๆของผู้หญิงรัสเซีย
อืม ดูยกลูกนี้เนี่ยพี่ดูหลังดิ
ฉันเข้าใจสิ่งที่เธอทำอยู่หรอก
มีคนสงสัยไหมว่าเธอสร้างกล้ามเนื้อมาเนี่ยใช้อะไรช่วยหรือเปล่า
สเตียรอยด์
อ่าใช่ไหมต้องมีคนสงสัยนะ
เออ ต้องมีใช้สารกระตุ้นมีคนบอกใช่ไหม
อ่า
ไม่บอกเธอไม่ใช่เลยทุกอย่างมาจากการฝึกการออกกำลังกาย 4-5 วันต่อสัปดาห์
โอ้โห
อื
เข้มงวดเรื่องโภชนาการ
ม อื
โอ้โห
ม
อาหารหลักทานคือปลาไข่ผักถั่ว
อือหือ
คือใช้สเตียรอยด์ใช้สารกระตุ้นไม่ได้เลยนะเพราะว่า
แข่ง
แข่งขันตรวจโดปไง
ถ้าตรวจเจอปั๊บเนี่ยเจ๊งเลยนะเหมือน
จบเลยอ่าเสียอนาคตเลย
แลนซ์อาร์มสตรองเหมือน
อ่า หลายๆคนนะฮะ
ปั่นจักรยานที่ผ่านมา
คน เริ่มยกน้ำหนักมาตั้งแต่อายุ15ตอนนี้26ก็11 ปี
11 ปีละ
11 ปียกมาตลอด
เพราะว่าครอบครัวแตกแยกนี่ใช้จุดอ่อนในชีวิตตัวเองไปให้เป็นแรงบันดาลใจ
อื
อ๋อคืออาจจะไม่พ่อแม่แยกทางกันแต่ว่า
ม ครับ
มามุ่งมั่นทางนี้
เหมือนปาเกียวใช้ความยากจนเป็นแรงบันดาลใจ
อืม อืมอะไรอย่างนั้น
ครับ
พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่อายุ12ขวบอะ
ครับ
อืม
เธอก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มีความสุขจากเด็กที่ผอมๆคนหนึ่งก็หันมายกน้ำหนักทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมันได้ทั้งร่างกายและจิตใจด้วย
อืม
ถือว่า
บางคนอาจจะคิดว่าแค่กล้ามเนื้อสวยๆแต่เธอนี่ทะลุไปถึงแบบลงแข่งระดับยกขนาดนั้นได้อะ
อืม แล้วตัวเองมีความสุขถือว่ามาถูกทางนะอืม
เออก็ถูกทาง
เธอเป็นรัสเซียแต่ชื่อวินเพื่อนเพื่อนรัสเซียก็หัวเราะว่านามสกุลมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไม่
แปลกใช่ไหมในรัสเซียคือแปลก
เป็นรัสเซีย
ครับ
อ่ารัสเซียคือแปลก
เพราะว่าเธอมีเชื้อเยอรมัน
อ
อ๋อ
ื ม
พอถูกเพื่อนล้อก็ทำให้ขาดความมั่นใจการยกน้ำหนักทำให้กล้ามใหญ่มันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เธอ
อ่าคือ
อ๋อถ้าเกิดเพื่อนว่าก็เบ่งกล้ามโชว์ก็อ่ะ
ย้อนหลังกลับไปตอนอายุ15บ้านเธออยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียห่างจากกรุงมอสโกประมาณเกือบ1,000 กิโล858 กิโล
กรุงเทพเชียงใหม่
เชียงรายหรือมั้ง
ประมาณนั้นอืมเชียงรายได้
อ่า
เวลาเดินทางไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสเนี่ยนั่งรถเมล์ไป
ครับ
ระยะทางไปกลับ2 ชั่วโมง
ไปชั่วโมงกลับชั่วโมง
อืม
ฮะ
อ่า
โอ้โห
ตอนนั้นเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ออกกำลังกายที่นั่น
โอ้โห
โห
โอ้ดูการต่อสู้ต้อง
ไม่มีผู้หญิงออกกำลังกายเธอคนเดียวไปวิ่งคนเดียว
โอ้ทั้งเรื่องของการเดินทางแล้วก็ที่
ในยิมมีแต่ผู้หญิงคนเดียว
โอ้โห
แล้วผู้หญิงคนเดียวที่เหลือผู้ชายหมด
แสดงว่าทุ่มเทมากทั้งกายทั้งใจนะ
ตึง ตึงมาก
คงมีแรงบันดาลใจหลายอย่างเรื่องของเด็กที่ไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยกันถูกเพื่อนล้อ
อ่าเรื่องนามสกุลแล้วรูปร่างผอม
มันประจวบเหมาะหลายอย่าง
ผอม
ไม่แข็งแรง
อ่า
ก็ถูกรังแกว่าง่าย
อ่าใช่
ต้องปกป้องอ่ะ
แล้วเรียนหนังสือด้วยไหมฮะ
ๆเรียนนิติศาสตร์นะ
ครับ
โอ้เรียนกฎหมาย
แต่พอมาเป็นนักกีฬาเพาะกายอย่างจริงจังแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
ยกน้ำหนักอย่างจริงจังเนี่ยก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ
อื
ก็ต้องเลืย
ม
ม
drop การเรียนเอาไว้
ผู้ชายกล้าเข้ามาจีบไหมนะเห็นรูปร่างของจูเลียนะฮะกล้าไหม
ก็ต้องมีบ้างอะพี่ในฟิตเนส
อืม
กำกล้ามเหมือนกันชอบสไตล์นี้
นี่มีคนหนึ่ง
อ้าว
จียอนอู
โอ้นี่
เกาหลีเหรอฮะ
นี่
โอ้โห
เกาหลี
นี่ก็หน้าหวานนะนี่ก็หน้าหวานนะ
นี่ก็หน้าสวยหน้าแต่ดูกล้ามนี่ถ้าปิดหน้านะโอ้โหนี่ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออเออเออโหโหดมาก
โอ้โห
นี่อายุ41นะฮะ
โอ้
อืม
Muscle Barbie เหมือนกัน
อ๋อหน้าหวานเหมือนกันกล้ามเนื้อเหมือนกัน
แต่ตัวจะใหญ่สูงกว่าไหมฮะกับ
สูง170หนัก65เบากว่ากีจูเลียปี1 กิโลช่วงที่ไม่แข่งหนัก73
โอ้
โอ้นี่จะแข่งเพาะกายด้วยเนาะ
นี่เพาะกาย
จียอนบอกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนอายุ 21 นะเธอเป็นผู้หญิงธรรมดารูปร่างผอมแห้งนะเพราะเป็นโรคตื่นตระหนกกลัวการเข้าสังคม
เออแบบนี้มีด้วยนะใช่ไหมเราเคย
กลัวการเข้า
ใช่
น่าใช่ไหม
สังคมนะฮะ
จนวันหนึ่งตัดสินใจเดินเข้ายิมที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ตอนนั้นเป้าหมายทำถึงไหนครับ
อยากให้มีสุขภาพแข็งแรง
อืม
แล้วเอาชนะความรู้สึกต่ำต้อยในจิตใจของตัวเองเท่านั้นเอง
กลัวการเข้าสังคมไง
ใช่
เริ่มจากจุดเริ่มจากนิดเดียวเองเนาะ
แต่พอออกกำลังกายไปแล้วยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมีความอึดมากกว่าเดิม
อืม
โอ้นี่
ก็เลยหลงไหลการเพาะกาย
ดูสิรูปร่าง
รูป before after
โอ้โห
โอ้โห
before นี่คือสาวเกาหลีแบบผอมๆทั่วไปอะ
อ่า
แต่พอด้าน after นี่แบบโอ้โห
เริ่มเข้าประกวดเพาะกายระดับประเทศเลยปี 2010 ครั้งแรกที่เข้าประกวดก็ชนะเลิศเลย
โอ้โห
โอ้ประกวดครั้งแรกได้รางวัลที่หนึ่งเลย
เลยก็เป็นแรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้น
โอ้โห ก็ดูหุ่นเอาจริงอ่ะ
ตอนนั้นยังประกวดแบบสมัครเล่นอยู่มั้งใช่ไหม
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มประกวดแบบอาชีพตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมา
อืม
รายการใหญ่ๆเธอเคยประกวด
อาโนคลาสสิกยุโรป
อืม
อาโนไหนเนี่ยอาโน
อโนเนะฮะ
ไม่ใช่
อะไร
ไออาโนพระเอกวะ
ถ้ายุโรป
อโนชวาเซเนเกอร์
ใช่ไหมโอ้ได้แชมป์รายการใหญ่เลยอะ
มีผู้ติดตามอินสตาแกรมของเธอ 139,000 คน
เดี๋ยววันนี้ก็เพิ่มเป็น200,000แล้ว
แล้วเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฟิตเนสอีกมากมาย
โอ้แน่นอน
โอ้เข้าแน่นอนฮะ
อือหือ
มีรายการทีวีของตัวเองและเป็นหนึ่งในคนดังของประเทศเกาหลีใต้และประเทศจีน
โอ้โหข้ามไปถึงจีนนี่ระดับพันล้านอ่ะ
ดังแน่นอน
ก็เหมือนลิซ่า
ดังแน่นอน
อ่า
ครับ
ดังทั้งในจีนด้วย
เกาหลีด้วย
ในเกาหลีใต้
ญี่ปุ่นก็ดังนะฮะแต่อันนี้คือก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆในการออกกำลัง
อือหือ
แต่ดูกล้าม
กาย
ดูรูปขวามือดิโอ้โห
ลูกขวาของเธอดิโอ้โห
รูปขวาดูกล้ามเนื้อแผ่นหลังเนี่ยโอ้โห
ทัพพิซุสนี่ชื่อกล้ามเนื้อ
เหรอ
สวยมากเลยนะพี่
ต้องใช้ความพยายามความมีวินัยมากๆเลยนะ
นี่ไม่มีไขมันเลยนะทั้งตัวเนี่ย
สูง 170 อ่ะ
โอ้โห
สูงเท่าผมเลยไขมันนี่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยและหน้าหวานนะ
คือตัดหน้าออกไปนี่ผู้ชายชัดๆอ่ะ
แต่นี่คือเขาทาผิวให้เข้มนะใช่ไหมฮะรูปนี้เขาไม่ได้ผิวสีนี้หรอกเขาทาผิวให้เข้มเพราะดูตรงหน้าเขาเห็นไหมทาให้เข้มขึ้น
อ่า อืม
ให้มันดูเห็นกล้ามเนื้อชัด
เพราะการประกวดเพาะกายเราเคยทำเรื่องนี้ใช่ไหมมีการ
ครับ
พ่นได้ทา
เพราะเนี่ย
พ่นได้มี
ได้
ให้ดูมันเป็นเงาเป็นอะไรชัดเจน
อุปกรณ์ ใช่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  ดูให้เป็นแฟนเอาไหมฮะอย่างนี้
อืม
มีปัญหากันนี่เป็นไงฮะ
กลัวโดนล็อก leg lock อ่ะมันมี arm lock leg lock
ไม่กล้าเถียงเลยนะ
เออ
เธอไปไหนมาทำไมกลับบ้านดึกยอมรับเลยทำอะไรก็ทำ
อืม
<laughs>
ชมโฆษณาครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมากอล์ฟกูรู